สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับผิงนะคะ สาริณีโชติจากเว็บไซต์ salineechot.com ค่ะ โอเค เอาละวันนี้นะคะ สิ่งที่ผิงจะมาสอนเลยก็คือการทำภาพแบบนี้ เขาเรียกว่า Portfolio นะคะ เพราะว่ามีน้องๆเนี่ยขอมานะคะว่าอยากจะทำ Portfolio ซะหน่อย แล้วก็คือขอให้พี่ผิงเนี่ยช่วยสอนหน่อย เราก็เลยจัดให้นะคะ เพราะว่าเป็นคนใจดีอยู่แล้ว <laughs> โอเค สิ่งที่เราจะต้องเตรียมเลยนะคะ ก็คือถ้าเป็นรูปน้องๆ หรือเพื่อนๆกันเองเนี่ย ก็จะต้องถ่ายรูปมาลักษณะแบบนี้หรือแบบไหนก็ได้นะคะ แล้วก็รูปเนี่ยที่ใช้เนี่ยรูปนี้เลย รูปเดียวนะคะ ไม่มีอะไรยากเลยวันนี้นะคะ คือเราจะทำให้ง่ายๆนี่แหละ ทำแบบง่ายแต่ว่าเป็นสไตล์หรูๆนะคะ เห็นไหม มันก็จะแบบโอเคอะนะ พิงชอบมากเลยนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่า โอเค ชอบไม่ชอบก็ ถ้าคนที่มาดูอ่ะ ก็คงชอบแล้วล่ะนะคะ อ่ะ มา เรามาลุยกันเลย ก็จะตัดรูปก่อนนะคะ แต่ต้องขอบอกว่ารูปนี้มันเป็นรูปเล็กนะคะ ผิงไปหาจากเน็ตรูปนักศึกษาเนี่ย ให้แบบรูปใหญ่ๆอ่ะมันหาไม่ได้นะคะ ผิงก็เลยได้แบบรูปน้อยๆไง เนี่ยแค่312เองอะนะคะ ก็เลยได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้แหละ เพราะว่าหาไม่ได้ละนะคะ ก็เดี๋ยวไปคลิกที่ layer ก่อน วันนี้ก็จะมาสอนตัดเลยแล้วกันนะคะ แล้วก็ Ctrl J อันนี้ก็คือตัดอีกวิธีหนึ่งนะคะ แต่มันก็ใกล้เคียงกันนั่นแหละ จากนั้นเนี่ยให้ไปคลิกที่ Channel นะคะ ตามทันไหม จาก layer เมื่อกี้เนี่ย ก๊อป layer เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ไปที่ Channel แล้วก็ไปเลือก Green Green นี่แหละนะคะ จากนั้นให้ไปที่ Image Adjustment นะคะ แล้วก็ Level แล้วก็ปรับความเข้มมัน ประมาณนี้แล้วกัน เพื่ออะไรก็เพื่อที่จะแบบให้ตรงเนี้ยมันขาวไปหมดเลย แล้วเวลาเราเลือกพื้นที่ในการตัดมันจะง่ายนะคะ โอเค กดโอเคเลย จากนั้นที่เราได้ จากนั้นให้ไปเลือก layer ใหม่ แล้วก็เมาส์มาเลือก layer อันที่2นะคะ จากนั้นให้ไปเลือกที่ตรงนี้ Magic Word นะคะ แล้วก็จิ้มไปเลย จึ๊กเข้าไป ขออภัย ไปอันเลือกอันแรกก่อน แล้วก็จิ้มไปเลยนะคะ <coughs> จิ้มไปเลยแบบนี้นะคะ เห็นไหมมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ไม่งงเนาะ จากนั้นเนี่ยให้กดชิปบนแป้นพิมพ์นะคะ <coughs> ขออภัย ถ้าใครไม่รู้จักชิปเนี่ย ดูที่แป้นพิมพ์นะ แล้วก็มันก็จะมีสัญลักษณ์ตัวลูกศรขึ้น สะกดด้วย SHIFT นะคะ นั่นแหละ กดตรงนั้นค้างไว้ <coughs> แล้วก็มาจิ้มมาเลยนะคะ จิ้มตรงส่วนนี้ จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยกด Shift กับ Ctrl I อีกทีนึง นะคะ ไม่ต้องถามว่าทำไม ก็ทำตามผิงไปก่อนแล้วกัน จากนั้น ก็มาเลือก layer ข้างล่าง จึ๊กเข้าไปนะคะ แล้วก็ปิดตาข้างบน จากนั้นให้เพื่อนๆไปเลือก Refine Edge นะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม แล้วเราก็ <coughs> ปรับบัตรให้ เล็กๆลงมาหน่อยก็คือบอใบไม้กับลอลิงบนแป้นพิมพ์นะ แล้วก็ลบไป แล้วก็ ลบในส่วนที่มันขาวๆนี่ไปนะคะ เนี่ยตรงผมนี่ด้วย นิดๆหน่อยๆก็ลบกันไป แล้วก็ปรับ smooth นิดนึง นะคะ แค่นี้แหละ แล้วก็มาเลือกตรง output to เนี่ยให้เป็น new layer ไปเลย กดโอเค เห็นไหม เราก็จะได้ประมาณนี้ อ่ะ และซูมเข้าไป ส่วนตรงเนี้ยก็จิ้มเข้าไปเลยนะคะ โดยใช้เครื่องมือตัวนี้ แล้วก็จิ้มเข้าไปเลย กดชิปค้างไว้นะ แล้วก็ delete ไปเลย บนแป้นพิมพ์นะ delete ไปเลย อ่ะ ง่ายมาก เห็นไหม เสร็จแล้ว จากนั้นเนี่ยทำยังไงต่อนะคะ ก็ เทสีขาวนั่นแหละ ไม่มีอะไรยาก ก็ไปเลือกที่เครื่องมือตัวนี้ นะคะ แล้วก็ <coughs> มาลากเลย ลากสีขาวลงไปเลยแต่ถ้ามันไม่เป็นสีขาวก็ไม่ใช่ปัญหา ไปเลือกที่ fill แล้วก็เลือกให้เป็นสีเดียว แล้วก็เลือกสีขาวซะ นะคะ <coughs> มันอาจจะไม่ขาว 100% นะ ผิงลองคลิกดูก่อน อ่ะ มันเป็น โค้ดสีตามนี้นะคะ F B F A F 8 นะคะ มันไม่ใช่ขาว 100% จากนั้นกดโอเค แล้วก็ดึงไปข้างหลังสุด <coughs> เราก็จะได้ แบบนี้แหละ เห็นไหม นะคะ จากนั้นเนี่ยทำยังไงต่อ <coughs> นะคะ ก็ รูปนางแบบ รูปนักเรียนเนี่ยใช่ไหม ก็กด mask ให้เรียบร้อย mask นะคะ จากนั้นก็เอาบัตรมาปัด บัตรตัวเนี้ย <coughs> วิธีการดาวน์โหลด นะคะ ก็คงต้องสอนกันอีก เผื่อเพื่อนๆบางคนเนี่ยเพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกนะคะ ก็ไปกดตรงนี้ เดี๋ยวพิงจะแนบไฟล์เนี่ยไว้ในเว็บไซต์เลยแล้วกัน นะคะ แล้วเพื่อนๆก็ไปดาวน์โหลดไปทั้งแพ็คเลยนะคะ มันเป็น stock photo มันจะเอาไปทั้งหมดเลย ทั้งยวงเลยนะคะ มันก็จะมีบัตรไปด้วย วิธีโหลดก็คือง่ายๆ ก็ไปที่ตรงนี้นะคะ จากนั้นก็ไปที่คลิกตรงนี้ แล้วก็ไปที่โหลดบัตร ตัวนี้ จากนั้นเนี่ย อย่างที่ผิงบอกว่าผิงเอาไว้ในเว็บไซต์นะคะ เป็น stock photo เลย เพื่อนๆก็ไปเอาในนั้นอะแล้วก็ดับเบิลคลิก ที่ตัวเองดาวน์โหลดมานั่นแหละนะคะ ตัวมันจะชื่อว่าตัวเนี้ย SG นี่แหละนะคะ บัตรตัวนี้ watercolor เนี่ยนะคะ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปอีกที แต่กรณีผิงใส่บัตรแล้ว เพราะฉะนั้นผิงจะไม่ดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ใส่ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปซะ โอเค หวังว่ามันจะไม่ได้ยากอะไรนะคะ จากนั้นเนี่ย นะ เราก็มาหาบัตรที่มัน แบบ นี้ละกัน นะคะ เพื่อที่จะเอามาปัด อ้าว อันนี้ผิงเผลอแบบกดบัตรเข้าไปละ กดโดน Z แล้วกันนะคะ เพราะว่ามันใหญ่มากไง บัตรตัวนี้ ปรับบัตรแป๊บ เห็นไหมมันก็จะเป็นประมาณนี้ จากนั้นเนี่ยเราก็ ความจริงนี่ new layer มันดีกว่านะคะขออภัย new layer ตรงนี้เลย นะ แล้วก็เลือกตรงนี้เป็นสีขาว นะคะขาวแบบนี้เลยก็ได้ F B F A F 8 นะคะแล้วก็มาปัดลงไป นะคะเนี่ยปัดใส่ลงไป ขยายบัตรหน่อยหนึ่ง นะคะ เนี่ย แต่ถ้าสมมุติว่าเอ้ยถ้าใส่ตรงนี้มันแข็งๆไป นะคะเราก็สามารถเอาออกได้ delete ได้นะเนี่ย delete เลยนะคะสมมุติไม่ชอบนะแล้วก็ new แล้วก็ หาบัตรใหม่ คือบางทีผิงทำไปผิงก็จำไม่ได้ไงว่า <laughs> ผิงใช้บัตรตัวไหนวะอะไรเงี้ย บางทีก็งงกับตัวเองนะ ก็เลยขออภัยแล้วกัน ก็เลือกเอาบัตรที่ตัวเองชอบนั่นแหละนะคะ เนี่ยอันนี้มันใหญ่ไป แบบนี้ก็ได้มาละเลงนี่ก็ได้ประมาณนี้ก็ได้มันก็สวยเหมือนกัน <coughs> นะคะ แล้วถ้าสมมุติมันแข็งทื่อเนี่ยเราก็ปรับมันสิ ปรับนี้ก็ได้ <coughs> นะคะ ปรับแบบให้มันลดอ่อนลงไปแล้วก็ที่เราแมสไปเมื่อสักครู่นี้มันไม่ได้เสียนะจากนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆไปเปลี่ยนหัวแปรงซะ ให้เป็นเทา ให้เป็นแบบเนี้ย นะคะฟุ้งๆนะคะแล้วก็มาลบ ย่อบนแป้นพิมพ์นะก็บใบไม้กับรอลิงดูด้วยนะคะแล้วเราก็ลบไปนะมันก็จะลบ นะคะ <coughs> นางแบบเราสูงไปหน่อยเราก็ปรับลงมาเนาะ จากนั้นเนี่ยทำยังไงต่อนะคะก็จากนั้นก็ใส่เทคเลยแล้วก็ใส่ background มันไม่ยากเลยนะคะ เนี่ยก็เอา background มานะคะ ดึงมา เอาไปใส่ข้างหลังแล้วก็ดึงไปข้างหลังซะ ก็สิ้นเรื่อง นะคะจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องย่อมันหน่อย ย่อ background นะคะ ประมาณนี้ นี่เห็นไหม นะคะ จากนั้นเนี่ยนะคะเราก็ต้อง Ctrl J ตัวนี้ด้วยเอาไปไว้ข้างบนนะคะ เมื่อ Ctrl J แล้วมันก็จะกลายเป็นอีก layer แล้วก็คลิกมุมแล้วก็คลิกขวาแล้วก็ไปที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ลากไปข้างบน นะคะแล้วก็ไปไว้ข้างหลัง นางแบบเราหน่อย นะ ประมาณนี้แล้วก็ background เนี่ยเราก็ปรับ มันให้จางๆดูหน่อยมันจะได้กลืนๆกันนะคะ โอเคมาถึงตอนนี้แล้วนะคะ โอ้จากนั้นเนี่ยให้ใส่ ฟอนต์นะคะในกรณีของพิงเนี่ยเดี๋ยวพิงจะดูก่อน <coughs> พิมพ์มาแล้วนะคะ ก็นี่เลยมาใส่ได้เลย เนี่ย เราก็ไปไว้ข้างหลัง แบบนี้ นะคะ แล้วถ้าสมมตินางแบบขึ้นสูงเกินเนี่ยเราก็ปรับให้นางแบบลงไปหน่อย นะคะ จากนั้นทำยังไง ให้มันเป็นเส้นขาดๆแบบนี้ง่ายมากนะคะคลิกไปเลยคลิกไปที่ฟอนต์แล้วคลิกขวา แล้วก็ไปที่ convert ไปที่ตรงนี้ก็ได้นะคะ ทันไหม ถ้าไม่ทันก็เพื่อนๆก็กด stop แล้วก็กลับไปอีกทีแล้วกันเนาะนะคะจากนั้นเนี่ยผิงจะใช้ตัวนี้ในการตัด ก็เอามาจิ้มเลย จิ้มเลยประมาณนี้เราจะตัดประมาณนี้เราก็คอม จากนั้นให้กด Shift Ctrl J นะคะจากนั้นก็มาเลือก layer ที่ตัดไปเมื่อสักครู่นี้ นะคะ ให้มันออกห่างกัน นี่เห็นไหมง่ายมาก แล้วเราก็จะตัดอีกไงแล้วก็เลือก layer ที่เราจะตัดแล้วก็เอาตัวเนี้ยเครื่องมือตัวเนี้ยมาจิ้มอีกนะคะ จิ้มไปเลย จิ้มไปจากนั้นก็กด Shift Ctrl J เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ปรับลงมา ประมาณนี้เห็นไหม มันก็จะออกห่างกันแล้ว นะคะไม่ยากเลย จากนั้นเนี่ยส่วนตรงเนี้ยความเรียนตรงเรียน Photoshop เนี่ยก็อาจจะบอกว่า มาจากโรงเรียนอะไรก็ได้ นะคะ เดี๋ยวดึงไว้ข้างบนก่อน เนี่ยตรงเนี้ยอาจจะเพื่อนๆน้องๆหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ อาจจะใส่เป็นชื่อโรงเรียนก็ได้นะคะแล้วตรงเนี้ย ตรงนี้นะคะก็ให้เป็นชื่อเราชื่อเป็นภาษาไทยนางสาวอะไรก็ว่ากันไป นะคะแต่ของพิงเนี่ยเป็นชื่อแบรนด์ไงสาริณีโชตินะคะ <coughs> เดี๋ยวพิงหาเทคก่อน พิงหาไอ้ตัวนี้ก่อนตัวดำ นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆไม่รู้ว่าทำไงเนาะไอ้ตัวดำๆเนี่ยมันก็เอามาจากตรงนี้แหละนะคะแล้วก็มาวาดทับไป แค่นี้ นะคะ แล้วก็ดึงไว้ข้างหลัง ดึงไว้ข้างหลัง แล้วถ้าสีมัน เป็นแบบนั้นก็แค่มาเปลี่ยนตรง fill เนี่ย แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีดำก็เสร็จแล้ว นะ เห็นไหม ประมาณนี้แหละ นะคะ ไม่ยาก จากนั้นเนี่ยข้างล่างก็เหมือนกัน นะคะ อันเนี้ยก็คือผิงพิมพ์ไว้แล้ว ผิงก็จะดึงเข้ามาเลย ส่วนตัวเนี้ย ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวผิงจะมาสอนวิธี พิมพ์ก่อน ตัวเนี้ยพิมพ์ก่อนนะคะ เห็นไหมมันจะเป็นเทค เทคธรรมดาเลยนะ เนี่ย ตอนเนี้ยเป็นเทค จากนั้นเนี่ยผิงก็จะเปลี่ยนสีให้ตัวข้างหลังเนี่ย artist เนี่ย ให้เป็นสีขาว ข้างหน้าก็จะเป็นสีแบบ สีตรงเนี้ยผิงดูดมาจากตรงนี้เลยนะคะ สีอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เพื่อนๆชอบแล้วกัน แล้วผิงก็จะใส่แบบนี้ จากนั้นเนี่ย ผิงก็จะเอาตัวสี่เหลี่ยมเนี่ยมาวาดไว้ข้างหลัง <coughs> แล้วก็เปลี่ยนสีซะ นะคะ แล้วก็ดึงไปข้างหลัง เห็นไหมมันก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็จับขึ้นไป จากนั้นเนี่ย เราก็ต้องมา ทำเทคให้กลายเป็น layer เฉยๆก่อนนะคะ ก็โดยคลิกขวา นะคะ จากนั้นก็ไปที่ตัวนี้ <coughs> คลิกไปเลยนะคะ จากนั้นก็มาตัดก่อน นะคะ จิ้มไป จิ้มไปเลยนะคะ จากนั้นให้กด Ctrl Shift Ctrl J นะคะ เพื่อให้มันแยกออกจากกันแบบนี้ เห็นไหม แยกออกจาก B อ่ะ จากนั้นเนี่ย แล้วก็มาจิ้มที่ Artist นี่แหละ แล้วเราก็มาวาดลงไปใหม่ นะคะ วาดลงไป แล้วก็กด Shift Ctrl J เหมือนกัน จากนั้นเนี่ย ก็ไปที่ปรับตรง opacity ให้มันลดน้อยลงไปหน่อย เห็นไหม มันก็จะมีมิติมากยิ่งขึ้นละ ก็เหมือนกับตัวนี้แหละ นะคะ เนี่ย นะ จากนั้นเนี่ยทำยังไงต่อ นะคะ ไอ้สามเหลี่ยมเนี่ยมันทำยังไง เห็นไหม มันค่อมกันอยู่ ก็ง่ายมาก มาที่นี่เลย นะคะ เนี่ย ตรงนี้นะคะ โพลีกอนอะไรนะ แล้วก็ไปเลือกตรงนี้เป็น3 จากนั้นก็มาวาดเลย นะคะ แต่ถ้าวาดแล้วมันเป็นแบบนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ให้ไปเปลี่ยนตรง fill เนี่ย ให้เป็นแบบนี้ไปเลย แล้วก็เปลี่ยนตรง stroke เนี่ย ให้เป็นสี <coughs> อะไรก็แล้วแต่ แต่กรณีผิงจะลองเอาสีน้ำเงินก่อนแล้วกัน นะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็เอามาคอม ไว้ข้างหน้าสิ นะคะ ดึงไว้ข้างหน้าเลย ประมาณ 5 นะคะ สโตรกเนี่ย ไปจิ้มที่ตรงนี้นะ แล้วก็ 5 นะคะ แล้วก็พิงจะเปลี่ยนสีนะ สีดำ ดำๆหน่อยแล้วกัน จากนั้นเนี่ย ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ปรับ opacity มันลงมา ปรับมันลงมาเลยนะคะ จากนั้นให้ไป mask ข้างล่างตรงนี้นะ เนี่ย เห็นไหม จึ๊กเข้าไป แล้วก็เอาบัตรเนี่ยมาลบ อย่าลืม นะคะ ในการใช้ mask layer เนี่ย ก็คือสีที่เอามาทำกับตรงเนี้ยจะต้องเป็นสีตรงกันข้าม ตรงเนี้ยต้องเป็นสีดำ 100% ก็คือ 06 ตัว นะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็นสีขาวนะ ถ้าใครที่เคยเรียนมาเนี่ยก็จะเข้าใจ เพราะว่าผิงจะใช้ตลอด แล้วก็จะบอกตลอดเลยนะคะ จากนั้นเนี่ยก็ลบไปเลย นะคะ เนี่ยลบตรงนี้ไปเลย มันจะเหมือนทะลุเห็นไหม นะคะ เราก็ไปลบตรงข้อมือหน่อย นี่เห็นไหมมันก็จะเหมือนทะลุละ แต่ถ้าสมมุติว่าตรงเนี้ยมันเฮ้ยเราลบเกินว่ะทำไงวะ ก็เอาอย่างลบเนี่ยมาคืนค่ามันซะ แค่นี้เอง นะคะ แล้วถ้าเราอยากจะลบก็แค่เอาบัตรเนี่ยนั่นลงไปแค่นี้นะคะ จากนั้นเนี่ย นะคะยังไม่เสร็จ ก็คือยังมีอีกสามเหลี่ยมเล็กๆเห็นไหมตรงนี้ เห็นไหม ก็ใช้วิธีเดียวกัน นะคะ ก็เอามาวาดอีกเช่นเคย <coughs> New Layer มาก่อน แล้วก็วาดลงไป ถ้ามันเป็นแบบนี้อีกนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมนั่นแหละ เปลี่ยนตรง fill ให้ตรงนี้เป็นตรงนี้นะคะ แล้วก็ stroke เนี่ยก็เป็นสีที่เราชอบซะ แล้วก็ตรงนี้ก็เอาสัก1พอ stroke นะคะ ความหนาของเส้น <coughs> แล้วเราก็ กลับหัวมัน นะคะ เมื่อกลับหัวแล้วเนี่ยเราก็ปรับ opacity มันลดน้อยลงไป นะคะ แล้วก็ fill ข้างล่างเนี่ยลดน้อยลงไป แล้วก็ ปรับให้แบบที่ตัวเองชอบนั่นแหละเอาง่ายๆนะคะ งานกราฟิกนี่มันเราต้องดูจินตนาการเราเองแล้วกัน ถ้าเราชอบแบบนี้เราก็ทำแบบนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยเห็นไหมมันจะขีดหัวอยู่ เราก็ mask เหมือนเดิม นะคะ เดี๋ยวนะพิงหาก่อน อ่ะตัวนี้เจอละ ก็ mask เหมือนเดิม เมื่อเนี่ยกดตรงนี้ mask เรียบร้อยแล้วก็เอาบัตรเนี่ยมาลบ ตรงหัวซะแค่นี้เอง ไม่ใช่เรื่องยากอะไร นะคะ เนี่ย เห็นไหม แล้วถ้ามันเข้มไปเนี่ยเราก็แค่ปรับมันลดน้อยลงไปอีก เห็นไหม มันก็จะดูมีมิติมากขึ้น นี่เห็นไหม ง่ายๆสบายๆเลยทีเดียว นะคะ อ้าวแล้วตรงนี้ <laughs> ผิงหายไปไหนวะเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไร ผิงสอนไปแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผิงจะดึง ตัวนี้มาใส่เลยแล้วกัน นะคะ อยู่ๆก็หายไป หายไปกับสายลม โอเค เอาล่ะ มาเข้าเรื่องต่อ เมื่อเสร็จแล้วเนี่ย เฮ้ย แบบ อ้าว แล้วตรงนี้มันทำยังไงขาวๆวะ เนี่ย ก็ไม่ยากนะคะ New Layer มาข้างหลัง นางแบบเราเลย รูปเราเลยนะคะ แล้วก็เลือกสีขาว ขาว 100% ไปเลยค่ะ F 6 ตัวนะ ขาว 100% แล้วก็เอาบัตรเนี่ย มาเลือกหัวแปรงมันก่อน นี่ ฟุ้งๆแบบนี้ แล้วก็ไซส์ใหญ่ๆหน่อย แล้วเราก็มาปัด <coughs> มาปัดเลย เนี่ย ฮะ ก็ปัดได้เลย มันจะฟุ้งๆ เห็นไหม อ่ะ ลองปิดตาให้ดู นี่ ภาพมันจะดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ จากนั้นเนี่ย เฮ้ย ตัวเรามัน ทำไมไม่ขาวอะ อยากปรับให้ขาวซะหน่อยนะคะ ก็ไปที่ ไปตัวนี้ ไปตัวนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ไปที่ Fill Camera Raw พิงชอบใช้ ตัวนี้นี่ต้องบอกก่อนว่าถ้าใครไม่ได้ใช้ Photoshop CC เนี่ยหมดสิทธิ์นะคะ ไปเปลี่ยนโปรแกรมซะ หรือไม่ก็ไปใช้Adobe Lightroom ก็ได้ เพราะว่าคุณสมบัติเนี่ยมันคล้ายกันเลย นะคะ จากนั้นเนี่ยนะคะ เมื่อคลิกเข้า layer คลิกเข้า Camera Raw มาแล้วนะคะ ฟังก์ชัน Filter เนี่ย ก็เอาตัวเนี้ยมาวาดใส่ ตรงเนี้ยขาว เห็นไหม ประมาณนี้ <coughs> สิ่งที่ผิงปรับนะ มันก็มีไม่เยอะหรอก อันนี้ฟังก์ชันพวกเนี้ย ผิงปรับค้างไว้แล้วไงนะคะ ก็ ตรงเนี้ย -10 แล้วก็ contrast เนี่ยก็ 4 ก็ลองดูเอาแล้วกันนะ เดี๋ยวผิงจะเลื่อนให้ดู กด stop แล้วก็ปรับตามแล้วกัน ถ้าอยากจะเอาแบบเป๊ะๆเนี่ย แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกัน นะคะ ก็ปรับประมาณนี้แหละ นะคะ จากนั้นกดโอเคเลย เพื่อความสะดวกและรวดเร็ว เห็นไหมมันก็จะดูมีมิติมากยิ่งขึ้น จากนั้นเนี่ยก็อยากให้หน้าเราขาวหน่อย หรือให้ภาพเราขาวหน่อย นะคะ ก็ไปที่ Image Adjustment Level ปรับให้ขาว นะคะ ก็อย่าให้ขาวเวอร์เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเขามาเจอตัวจริงเรา <laughs> แล้วมันจะเอ้ยอะไรมาอะไรอย่างงี้นะคะ ตัวนี้ ก็ปรับ นะคะ แล้วถ้าสมมติ ไอ้ตัวเนี้ยมันลบยังไม่เนียนเราก็ไปลบได้ กดตรงเนี้ยแล้วก็เอาบัตรเนี่ยมาลบ ให้มันเนียนๆได้ เสร็จแล้วเห็นไหม ส่วนลายน้ำอันนี้มันคือลายเซ็นของผิงนะคะก็ไม่ต้องเอาผิงไปใส่ก็ได้เนาะ นะคะหรือถ้าเพื่อนๆอยากใส่เป็นลายน้ำของตัวเองเนี่ย ก็ ทำแล้วก็ มาติดตรงนี้ก็ได้มันก็เฮ้ยอินเตอร์สวยอะไรอย่างงี้นะคะ โอเค นะคะ ก่อนจะ เฮ้ยมันมีลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งก็คือปรับให้หน้าแบบขาว ปรับให้มันขาวๆหรือไม่ก็ตรงส่วนไหนที่มันควรจะเข้มใส่ได้อีกนะคะแต่ก่อนที่จะไปทำในส่วนนั้นเนี่ย เรามาขอฝากเว็บไซต์ส่วนตัวกันหน่อยแล้วก็แฟนเพจกันก่อนนะคะก็คือแฟนเพจ สาลีชลเรืองชาคอนนั่นเองนะคะ คือล่าสุดเนี่ยพิงทำกลุ่มขึ้นมานะคะกลุ่มเรียน Photoshop ออนไลน์นะคะก็จะได้เรียนก่อนเช่นเดียวกันคลิปวิดีโอขออภัยค่ะคลิปวิดีโอนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะผิงก็จะเอาให้คนที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยเรียนก่อนแต่พิเศษก็คืออะไร นะคะคนที่มากดไลค์นะคะ กดไลค์นะคะแล้วก็กดติดตามผิงเนี่ยก็จะได้เรียนเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยแล้วกันฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะคะก็ถ้าใครอยากจะเข้ากลุ่มผิงเนี่ยก็ไปคลิกตรงนี้ได้เลยนะคะเนี่ยค่ะ ที่ผิงบอกว่ามอบของขวัญสิ้นปีเนี่ยโอเคแล้วก็ YouTube ก็เช่นเดียวกัน นะคะ ก็ฝากกดติดตามด้วยกันสำหรับคนที่ดูชอบนะคะแต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องมาคอมเมนต์ด่าอะไรใต้วิดีโอนี้นะคะแล้วก็สุดท้ายเลยก็คือเว็บไซต์สาลินีโชตินั่นเองนะคะก็เนี่ยเดี๋ยวพิงจะเอาภาพต่างๆเนี่ย มาให้ดาวน์โหลดเอาไปใช้ฟรีแล้วกันตรงนี้ นะคะเอาล่ะเรามาต่อกัน ก็คืออีกลูกเล่นหนึ่งที่ผิงจะนำเสนอ <coughs> นะคะก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยกด new new มาเลย จากนั้นเนี่ยให้กด alternate บนแป้นพิมพ์นะคะแล้วก็คลิกลงไป แล้วก็ให้เปลี่ยนตรงนี้เป็น soft light แล้วก็ให้เปลี่ยนตรงนี้ ให้ไปที่ edit นะคะแล้วก็ไปที่ fill แล้วก็เปลี่ยนให้เป็น content ตรงนี้เป็น50 gray แล้วก็ opacity 100% กดโอเค จากนั้นเนี่ยนะคะให้เราไปที่ burn to แล้วเราก็มาใส่เลย ส่วนไหนที่มันควรจะเข้มเราก็ใส่ไป นะคะ เนี่ยมันจะเพิ่มลูก เล่นให้กับภาพดูมีมิติมากยิ่งขึ้น นะคะ ลองดูนะ ปิดตาดู เห็นไหมคะ เนี่ย ประมาณนี้ แล้วถ้าสมมุติอยากให้มันขาวล่ะ ก็คลิกขวาแล้วก็ไปที่ดอท แล้วก็ใส่ไปเลย ตรงไหนควรจะขาว หรือจะไฮไลท์ดั้งก็ได้ เนี่ย ไฮไลท์ไปเลย นะคะ เนี่ย ใส่ไปเลย ตรงไหนมันควรจะขาวก็ปัดใส่บัตรเข้าไปเลย นะคะ เนี่ย ประมาณนี้ เห็นไหม นี่ โอเค ก็เป็นอันเสร็จ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆเป็นอย่างมาก แล้วก็หวังว่าผิงจะไม่ได้ลืมอะไร <laughs> นะคะ พอฟังคลิปผิงก็ลืมเหมือนกัน แบบลืมช่วยเสริมมันนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่มันก็ไม่ได้มากมายอะไร โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกัน สวัสดีค่ะ